เที่ยวค่ะ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ มาแต่ไม่อิ่มเลย
เอาเหรอ
เอาไม่อิ่มอีกเหรอ
แต่ไม่เห็นปลาโลมาสักตัวเลยเห็นแต่ปลาตีน
ไปดาวตีนด้วยเหรอ พร้อมแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนมาตาบอกพี่ๆสิวันนี้มาตาจะไปไหน
เที่ยวค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยวต้องให้ทุกคนติดตามมานะ
จะไปไหนกันนะแม่ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้
ถามพ่อสิพ่อเราจะไปไหนกันนะ
เราจะไปเที่ยวสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
แม่เดี๋ยวน้ำมันจะหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวพ่อขอแวะเติมน้ำมันก่อนนะแม่นะ
น้ำมันหมดเหรอ
ใช่เนี่ยมันเตือนแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคอ่ะไม่ต้องไม่ต้อง คือแม่นะคะโหลดแอปหนึ่งมาเป็นแอปใหม่เลยนะคะ ที่เขาเพิ่งเปิดตัวนะคะ ชื่อแอปว่า Max Me แอปนี้ก็คือสามารถเติมน้ำมันได้ แม่โหลดติดเครื่องไว้เผื่อพามาตามมาเที่ยวนี่แหละ
อืม
อันนี้เขาก็บอกว่าเราสามารถที่จะ กดสั่งน้ำมันได้นะคะแล้วก็ไปเติมที่สาขาที่ใกล้ๆได้เลยงั้นเดี๋ยวแม่กดก่อนนะ
อืม
กดสั่งน้ำมัน โอเคเรียบร้อยแล้วกดแล้วพ่อเรียบร้อย ไปได้
อืม เดี๋ยวพ่อว่าพ่อจะแวะซื้อกาแฟด้วยแม่
ไม่ต้องแวะพ่อไม่ต้องแวะเพราะว่าอะไรรู้ไหมในนี้เขาสั่งได้มีกาแฟพันธุ์ไทยที่พ่อชอบกินด้วยสามารถไปรับที่สาขาที่เราไปเติมน้ำมันได้เลย
อ้าว ดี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 
แม่กดสั่งกาแฟให้พ่อแล้วมาตามอะไรไหมคะ
เอาขนมค่ะ
อยากกินขนมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อในนี้เขามี ให้กดสั่งแม็กมาร์ทได้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าสามารถที่จะเป็น Delivery ก็ได้ หรือว่าจะไปรับที่สาขาก็ได้
ว้า ว
ยังไงเราต้องไปเติมน้ำมันอยู่แล้ว แล้วก็เอากาแฟพ่ออยู่แล้ว เราก็เลือกไปรับที่สาขาได้เลย นี่มาตาเขาบอกว่าเราสามารถเลือกชำระเงินได้3วิธีเลยนะ
ว้าว
จะใช้แต้มก็ได้ หรือว่าจะใช้แต้มบวกเงิน หรือว่าจะใช้เงินที่เติมใน Max Me Wallet ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีสมาชิก แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีบัตรสมาชิกนะคะ ก็คือสามารถชำระเป็นเงินสด แล้วก็สะสมแต้มในแอปแทนได้ด้วย มาตาแล้วเราจ่ายแบบไหนกันดีอะ
แม็กมีวอลเล็ตค่ะ
โอเค งั้นแม่จ่ายแบบ Max Me Wallet นะคะ ก็คือเติมเงินเข้าไปในแอปได้เลย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ปั๊มพีทีกันเลยดีกว่านะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปลอดภัยขออนุญาตเก็บป้ายนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้มี SMS ส่งเข้ามาว่าออเดอร์เราได้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเอากันเลยดีกว่าค่ะ
ได
หิวยัง
้
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วอยากกินน้ำแล้วใช่ไหมนี่นี่นี่
นี่ไงที่เราสั่งแม็กมีมอเมด
ใช่ไหมที่เราสั่งใช่ไหม ใช่แล้ว
แม่
นี่ไงได้แล้ว
เอาของเรามาให้ลูก
เข้าไปวะ ไปนั่งกิน
พ่อ จะบอกว่าพอใช้แอปแล้วแม่ชอบมากเลยนะรู้ป่าวว่าในแอปอะเขาครอบคลุมมากเลยไม่ว่าจะเป็นมีเช่ารถแล้วก็มีที่พักดูที่เที่ยวซื้อประกันก็ได้
อ่า อ่าโหมันสะดวกจัง
จ่ายบิลก็ได้
อ่า
ดีมากเลย
โอ้ได้หมดเลยเมื่อกี้พ่อลองโหลดมาเออที่หนึ่งพ่อชอบมากเลยเขาบอกว่ามันเหมือนแบบมีบริการฉุกเฉิน
เออ เอาไปดูไปดูมาตาอยากรู้
แบบขับขับอยู่เนี่ยแบบขับขับอยู่เนี่ยน้ำมันหมดเนี่ยเขาก็มาเติมมาเอาน้ำมันมาให้4
อ่า
ลิตร โอ้สุดๆเลย24
เออ
ชั่วโมงเลยตลอด24 ชั่วโมงเลย
ดีมากจะบอกว่าแม่ก็เคยมีเหตุการณ์ที่แบบน้ำมันหมด
เออ เจอมันเกิดขึ้นได้
คือนะคะแม่เคยน้ำมันหมดแล้วคือไม่รู้จะทำยังไงอะตอนนั้นอะ
มันเกิดขึ้นได้ อ่าอันนี้เขาก็จะมีบริการอย่างเงี้ย24
เออ
ชั่วโมงสมมติเราขับดึกๆเงี้ยเราก็ใช้บริการอะไรได้
อ่า
เออ4 ลิตร
ดีมากเลย
เออ
นั่งกินมาสักพักก็เริ่มจะอิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวเรา
อืม
มาตาไม่อิ่มเลย
เอาเหรอ
เอาไม่อิ่มอีกเหรอ
มาตามพร้อมไปเที่ยวยัง
เรากินหลายอย่างนะ
พอแล้ว
พร้อมแล้วเหรอ ทุกคนพร้อมแล้วเหรอลูก
ตึง <laughs> เอาดีๆพร้อมไปเที่ยวยังคะ
พอแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะพ่อขอไปห้องน้ำก่อน
แสบหู เอา
พ่อขอไปห้องน้ำก่อนเขาว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดแป๊บนึง
อะไร จะบอกว่านะคะแอป MaxMe นะคะทุกคนโหลดติดเครื่องกันไว้เลยนะคะเพราะว่าทุกการเดินทางยังไงก็ต้องใช้ MaxMe ค่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ไป สวัสดีค่ะที่สั่งผ่านแอปไว้อะค่ะ
สวัสดี
อ๋อได้เลยขอบคุณค่ะเร็วมากเลย
โอ้โหสะดวกมากเลยรวดเร็วอ่ะแม่ ไป
ไป
ไปต่อ
ถึงแล้วค่ะโอ้ยลง
เฮ้
ถึงแล้วค่ะ
เซ ถึงแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สะพานแดงค่ะ
สะพานแดง
ที่ไหนเขาอยู่จังหวัดอะไรรู้เปล่า
ไม่รู้อ่ะ
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครเองครับใกล้กรุงเทพมาก
สมุทรสาครไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างบรรยากาศดีแค่ไหน
โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ลูกไปก่อนนะถ้าแม่ก็จะไม่ไปอ่ะ
ที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะลมเย็นมากเลย
ใช่ ใช่ลมแรงมากด้วย
ใช่ที่นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นสะพานแดงจุดชมวิวปลาโลมา
แต่ไม่เห็นปลาโลมาสักตัวเลยเห็นแต่ปลาตีน
ไปดาวตีนเหรอ
ก็วันนี้นะคะทริปเราก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็คือมากันแบบชิลๆนะคะไม่ได้มีแผนเยอะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบเที่ยวแบบเราเนี่ยก็คือสามารถที่จะโหลดแอป Max Me ติดเครื่องเอาไว้ได้นะคะเขาก็จะมีแนะนำที่เที่ยวด้วยนะคะเวลาเติมน้ำมันก็สามารถจองน้ำมันก่อนได้ไปเติมที่สาขาได้เลยแล้วก็อะไรอีกนะสั่งเครื่องดื่มได้ด้วยใช่ไหมแล้วก็
อืม
ใช่
ซื้อขนมได้ด้วยดีมากๆเลย
เออ
แล้ว
ค่ะ
ก็ปั๊มน้ำมันได้
เออ
แวะปั๊มน้ำมันได้ด้วยคลิปต่อๆไปแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกนะคะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนเนาะ
ลาไปก่อนลาพี่ๆกัน
พามาตาไปวิ่งเล่นก่อน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับโอ้